ในการจัดงานของดีท่องเที่ยวเมืองราชบุรีของดีเมืองโอ่ง ของจังหวัดราชบุรีนะครับในปี 2556 นี้ระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 3 มีนาคมนะครับ ปีนี้ทางจังหวัดราชบุรีนะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านชวนชื่นวิทยาศาสตร์นะฮะได้ กรุณาให้ทางจังหวัดเนี่ยครับได้จัดให้มีการแห่องค์พระ หลวงพ่อแก่นจันทร์ซึ่งเป็นพระประจำจังหวัดราชบุรีเรานะครับให้มีการแห่ทั้งทางบกและทางน้ำนะครับโดยเนื่องจากว่าเราได้ศึกษาประวัติขององค์พระแล้วพบว่า องค์หลวงพ่อแก่นจันทร์เนี่ยซึ่งเป็นพระประจำจังหวัดเนี่ยครับในประวัติดั้งเดิมนั้นเนี่ยท่านลอยมา ตามแม่น้ำแม่กลองนะครับแห่งนี้ ซึ่งชาวจังหวัดราชบุรีก็ได้อัญเชิญองค์พระเนี่ยขึ้นมาประดิษฐานอยู่ณที่วัดช่องลม ก็มีความรู้สึกว่าถึงเวลาที่คนราชบุรีเนี่ยควรจะได้ภาคภูมิใจในองค์พระประจำจังหวัดจึงได้จัดให้มีการแห่องค์พระทางน้ำ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 กุมภาพันธ์นะครับ โดยในการแห่นั้นเราจะได้อัญเชิญองค์พระเนี่ยลงเรือที่ท่าน้ำของเทศบาล เมืองราชบุรีแห่งนี้นะครับที่ตลาดโคยคี ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยเราจะ เล่นเรือนะครับนิมนต์องค์พระเนี่ย โดยแพของกรมการทหารช่าง ซึ่งสามารถ บรรทุกน้ำหนักนะได้ถึง60 ตันนะครับก็ 6,000 กิโลซึ่งไม่ใช่ น้อยๆก็จะแล่นจากขึ้นไปทางด้านเหนือนะครับจำนวน5วัด แล้วก็จะย้อนกลับมาพักที่ท่า ตลาดเมืองราชบุรีเหมือนเดิมแล้ววันรุ่งขึ้นคือวันที่20ก็จะย้อนลงไปทางใต้อีก4วัด เหตุผลที่เราเลือก9วัดเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ย คนไทยเราเนี่ยนิยมชมชอบที่จะมีการไหว้พระ จำนวนอย่างน้อย9วัดแล้วราชบุรีเราเองก็มีวัดนะซึ่งมีสถานที่ที่ พุทธศาสนิกชนเนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะมากราบไหว้เพราะว่าแต่ละวัดนี่ก็มีประวัติมีความเป็นมาและที่สำคัญครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ในแต่ละวัดเนี่ยค่อนข้างจะมาก ผมเองได้มีโอกาสเนี่ยได้ไปสำรวจเส้นทางแล้วก็ได้ขึ้นไปกราบพระแต่ละวัดนะในเส้นทาง ก็ภาคภูมิใจเหลือเกินครับที่จังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็มีของดีเนี่ยเยอะมากซึ่ง น่าจะประชาสัมพันธ์ให้คนในจังหวัดอื่นๆเนี่ยที่ได้มาท่องเที่ยวหรือแวะผ่านจังหวัดราชบุรีเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาไม่ว่าจะมากราบไหว้องค์หลวงพ่อแก่นจันทร์หรือจะมาแวะเยี่ยม นมัสการพระตามวัดต่างๆเนี่ย9วัดนะทางน้ำแห่งนี้คิดว่าจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจในเรื่องของวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่จะมาร่วม ทำบุญนะหรือว่าจะมาถือศีลปฏิบัติธรรมอันนี้เรียนยืนยันครับว่าจังหวัดราชบุรีมีความพร้อมมาก อีกประการหนึ่งเนื่องจากว่าเพื่อให้คนจังหวัดราชบุรีเนี่ยได้เห็นแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญขององค์หลวงพ่อแก่นจันทน์ก็เลยได้นิมนต์ท่านเนี่ย แห่ทางบกด้วยอีกวันหนึ่งในวันที่ 21 นะครับก็จะแห่ในบริเวณในเมืองนะครับโดยเริ่มจาก ตั้งองค์พระที่ยิมเนเซียมของจังหวัดราชบุรีแล้วก็แห่ไปตามท้องถนนเนี่ยครับและจะมาสิ้นสุดที่ศาลากลางจังหวัดอันนี้ก็จะเป็นการดำเนินการเพื่อให้คนจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะได้มีโอกาสกราบไหว้องค์พระโดยไม่ต้องเดินทางไปที่วัดช่องลมนะแต่อย่างไร ซึ่งทั้งสองงานเนี่ยต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ราชบุรีนะครับโดยท่านนายก ได้กรุณาสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางกรมการทหารช่างที่ได้ให้การอนุเคราะห์ในการจัดสร้างแพนะขนาดใหญ่เพื่อที่จะให้ได้มีการแห่องค์พระทางน้ำก็ถือว่าเป็นปีแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกของจังหวัดราชบุรีที่เราจะ ได้นิมนต์องค์หลวงพ่อแก่นจันทน์นะครับทางน้ำ ซึ่ง คิดว่าประเพณีหรือสิ่งดีๆอย่างนี้ฮะเราจะได้อนุรักษ์ไว้ให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังของชาวราชบุรีเนี่ยได้อนุรักษ์และก็สืบสานวัฒนธรรมอันดีอันนี้ไว้นะอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่คนราชบุรีจะภาคภูมิใจครับในช่วงงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งประจำปีนี้ครับ